เอาละครับ เรากลับ <laughs> ไม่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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gravity Super Crazy ตอนนี้เราอยู่กับผม Gravity เอส ซี แล้วก็นายตั้มคนเดิม สามสองบิตนะครับ
สามจุดสองบิตเดี๋ยวจะไปเพิ่มบิตนะเป็นหกจุดสี่ <laughs> เราเล่น
เพิ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเป็นแปดบิต
เออ ตอนนี้เราอยู่ในเกม
มันเขาเรียกเพิ่มเหรอ
Left four Dead ทู Chapter สาม ด่าน ด่านอะไรวะ Dark Carnival วะ
Dark Carnival
เออ
เฮ้ย ลูกซองไม้ไอ้สัตว์
ในสายตากูก็ลูกตอกไม้ทั้งคู่เลย เฮ้ย อย่ายิงกู ใครตบ อุ้ยหลังเข้า
กูผลักอยู่
Charger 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 อยู่ไหน มาเพื่อนหน่อย คอล เอามันให้ตาย เยี่ยม ไปเอาคาตาน่ามาจากไหนอะ
ตรงที่เก็บลูกซองไม้อะข้างบนอ่ะ
เอาเหรอ ก็ว่าทำไมมึงไม่เก็บเรื่อยวะ
ไม่อะเอ้ยปกติกูก็เออว่ะปกติกูไม่เก็บอยู่แล้ว ยิงจับ
เฮ้ย Hunter Hunter ตรงบันได
นะ
อยู่ฝั่งโน้นอะข้างล่างอะลองก้มดู เจอไหม
ไม่เจอนะ
นู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลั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 ง ถ้าเสียงเงียบ
ไปอ่ะ
ฮะ
ไปเฮ้ย
แป๊บนึงกูเจออะไรคุณคุณ
มีเสียงจ็อกกี้อยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกระสุนพุมั้ง หรือไฟก็ไม่รู้ พุ
มาเปิดบนนี้เอิร์ธมาเปิดบนนี้เอ้ยเปิดตรงนั้นแหละ
จ็อกกี้อยู่ข้างอ่ะ
อุ้ยหัวนั้นเดียวตายอ่ะ
กูเปิดตรงนี้กัน
เอาเลย
คนละครึ่งทาง
กู ขี้เกียจลงไปไม่ใช่หรอ
กูตกใจ ตกใจบอท ก็เนี่ยมันกระโดดลงมามันเดี๋ยวมันก็ได้ขึ้นนั่นแหละ
เออวะไหนตรงไหน
นู่นอ่ะเออเจอใช่ไหมสรุป อุ้ย ห้องนี้มีพิ้วอยู่มั้งเออพิ้ว
อืมกระเป๋ายา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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 กูติด กูติดอะไร
เออทำเรื่องให้โค้ดดิ
ฮะระหว่างโค้ชกับกูใครสมควรทำ
มึงอะ ชาร์เจอร์
กูงงทำไมอยู่ดีซอมบี้มันวิ่งหนี แม่งมีคนโดน Boomer
กูว่าไอ้แดงแน่เลย ระหว่าง ระหว่างไอ้แดงกับร้องไห้ไอ้แดง
กู
ก็ไม่มี
กูว่าไอ้ร้อง
ไม่มีเลย
เออไม่มี การถือเลื่อยมันเป็นอะไรที่ดี ขอเพียงแค่คุณคลิกค้างเข้าไว้
ตรงนี้ลูกซอง ตรงนี้เข็มฉีดยา
กูเก็บกูเก็บหมดละ เฮ้ยบูมไม่จ่า ช่างหาแม่งมีอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องเจอไอ้แดงว่ะ
อืม จ็อกกี้ก่อน
ในนี้เป็นกระสุนพลุ
เออ
มีคนจะโดน Smoker เพื่อน โอเค
ตายยังตายยัง
ยังยังยังเชือกหลุดเฉย ไปเถอะไปมามัน cooldown นานไปเลย
กูรอมึงอยู่
ร้องไห้โอเคดีไปหน่อยวิ่งผ่านแม่งเลย
ไหนร้องไห้วะ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
กูได้ยินเสียงมากสุดก็คาตาน่ามึงอะ กูเจอแล้ว
กูได้ยินอย่างไกลอ่ะ
แทงไม่อยู่
เกือบวิ่งชนมันเออ
นิสัยคนไทยครับบวกแม่ง ขอโชคดีตั้ม
หมดช้าว่ะ
อืม อุ้ย Spitter แม่กลางหน้ากูเลย
อ๋อไม่เข้ามา
ฮะยิงตัวเฟี้ยอยู่
บอท ตาย
ใช่กูจะตาย chapter เดียวเลยเกือบพัง
ไม่เจอตัวบอสเลย
หึ
ไม่ต้องบวกกับตัวบอส ให้เพื่อนมันทำเลือดก่อน
อืม
โอเค บอกมันทำเลือดเสร็จแล้วแต่มันไม่เก็บกระเป๋าอ๋อเก็บ
มันทำเลือดเสร็จแล้วกูยังโหลดไม่เสร็จเลย
ผีตายตาย ดีเถอะนะ เอามึงเอามาก็ไม่บอก
ฮะเอาละปืนพก
ไม่มาแล้วก็ไม่บอก
อ๋อ
กูกูก็ซูมอยู่ฐานไป
ไม่กูนึกว่ามึงเห็นว่ากูเดินผ่านมาแล้ว อย่าตีกู
กระเป๋าเอ้ยเข็มไม่ต้องเข็ม
คาตาน่านี่แหละของดี เฮ้ยเห็น Charger ไว้ อุ๊ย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 ชาร์จพุ่งชาร์จพุ่ง
บูมเมอร์
Boomer ข้างๆอ่ะ แม่งเมื่อกี้ชาร์จพุ่งเข้าใส่ตัวเลย
หัว หัวแตก ตรงนี้มี เอ็ม สิบหก กับทนาย
เอาเอ็มสิครับ เฮ้ยยาอยู่ไหม
สายซับกู support อยู่แล้ว
อยู่ไหม
ไอแดงไม่มี
support support เหี้ยอะไรเดินอยู่หน้าวะ อ๋อลูกซอง
ร้องไห้จะเอิร์ธ
เอาไหนสาย support โชว์โหดิ support
จัดไปดูดู
อยู่ข้างซ้ายอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อยู่ซ้ายประตูเลย เนี่ยมีมีไฟอยู่เอาปะจะ burn ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแป๊บนึง
เอาไม่ไม่ต้องก็ไม่ burn
รอ
กูว่ามันน่าจะใกล้ม้าแหละ เอาเรื่อยมา
ตายแล้ว เก็บปืนสไนก่อน
แม่แล้วก็ไม่ให้กูดู ฉากในตำนาน อุ้ยเกมเกมแหลกเกมแหลก
อ่ะ
ไปเจอเลื่อยตรงไหนมันอะในห้องเหรอ
เรื่อยอะไร
เมื่อกี้เอาเลื่อยบวกหัวมันนี่
เอาลูกซอง
อ้าวเหรอ
เออ
คุณต้องถือเลื่อย
เฮ้ยเออ
ไปนั่งกำลังวิ่ง
โดน โอ้ยอย่างนี้เลือดไม่ลด
โดนลากอยู่
ปืนมันแรงไอ้น้อง
แม่งเดินยิงนี่ความตรงไม่มีเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตีกูตีกู Hunter เอาตัวรอดได้
อ๋อ
อุ้ย Charger Charger
ขึ้นไม่ได้ติดผี อ๋อติด
กูโดน Boomer ไงเนี่ยจ็อกกี้ด้วยโอ้โหเจริญเถอะ
ขึ้นมาดิ
ฮะ กูอยู่กันได้กูอยู่กันได้
โอเค เจอไอ้แทงแน่เลยวะดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวกูหยิบแพงไปให้ เอาถังน้ำมันดีกว่า เพื่อความชัวร์
มันจะไม่มี
ระวังอยู่ในห้องปืนนะเว้ย
มันต้องปาระเบิดเข้าไปเลย
ฮะให้กูเข้าไปนี่แหละง่ายดี
อ่าฮะ
ไม่มี
มันก็เจอตรงท้ายเลย
อืม เหมือนช็อตนั้นกูยังจำได้ขึ้นใจอยู่เลย
วิ่งหนีเฉยเลย
จะยืนบวกทำไมล่ะ
นี่ไง ขึ้นทางบนเร็วไอ้เหี้ย
ถอยไอ้เสือกูเบิร์นแล้ว
เพื่อนมันเกะกะวะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนคนหนึ่งก่อนมาแล้ว
เอาเงิน อีกไม่นานไอ้เนี่ยไอ้นั่นก็จะล้ม
อยู่ไหนวะแท้ง
อยู่อยู่ฝั่งซ้าย เนี่ยเจ็บกำลังปีนตาย
จะมัดก่อน
จะเหลือ มึงกินผิวไปก็ได้นะความจริง
นี่เออดูเออดูสิ่งที่ถือ
เวย Charger วืด แม่งวิ่งไม่มีการเกรงใจเลย กูขอให้ Hunter กระโดดเข้าหน้ามึง
โอ้ย
เร็วๆเร็วๆนายอยู่ no support ชิ
เปลี่ยนสไนดีกว่า
อืมฮึมฮึมว้าวแพ้ตั้งสี่พันสี่พันเจ็ด
ที่มันแปลก
เออสี่พันแปด